สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ ก็อยู่กับโหมดของ โมบา ห้า วี ห้า นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นตัวของ eland'orr ในตำแหน่ง jungle นะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าตัวนี้เป็น carry ที่แบบว่าป่าแล้วก็เฟี้ยวที่สุดๆนะครับ ต้นเกมนี่คือเร็วมากนะครับ แต่ว่า late game อาจจะแพ้พวกอ่าตัวที่ตีไกลๆพวกโปไกลๆอย่างเช่นตัวของไวโอเลตเทลนาร์ไฮยาเตะอะไรประมาณนี้ครับแพ้นะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวฟาร์มแบบที่เรียกว่าทำแบบต้นเกมเก็บดาวง่ายนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยว่าถ้าจะเล่นแบบ carry แบบเก็บดาวง่ายๆตัวนี้เหมาะจริงๆนะครับเหมาะสุดๆนะครับโอเค วิธีการฟาร์มต้นเกมส่วนมากผมผมมาทำแบบนี้นะ ผมจะอัพ skill สองก่อนนะครับ แล้วก็เกี่ยวให้มันโดนสองตัวนะครับ ก็คืออย่างน้อยเราจะลดลดระยะเวลาลงได้นิดนิดหน่อยเห็นปะลดลงได้เยอะเลยนะครับ แต่บางทีแบบเราก็กดแบบเบอร์ๆกดโดนสองทีอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนเหมือนกันนะครับอ่ะส่วนมากผมก็จะเน้นที่เน้นๆนะเพื่อนๆนะส่วนมากเราจะพยายามแบบเก็บ creep ให้ได้หมดนะครับ อย่างเช่นเวลาอ่าที่เพื่อนเพื่อนร่วมทีมไม่อยู่ creep เลนกลางควรได้นะ บางที mage ไปเติมอะไรแบบนี้ก็เราก็ควรเก็บให้หมดนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่เราไป tag เลนตอนนี้นี่ป่าจะได้เงินน้อยลงนะครับ ก็ดูก่อนว่าถ้าแบบเพื่อนอยู่ปั๊บก็ไม่ต้อง tag ก็ได้แต่ถ้าเพื่อนไม่อยู่ปั๊บก็ tag อะไรประมาณเออก็ไปเอานะครับ ไปเก็บแทนเพื่อนนะ ทีนี้เวลาที่ผมเล่นนะ patch หลังๆมานี่ส่วนมากเขาจะจบในเลนของเอ่อเลนเลนของ dark นะครับเออไม่ใช่เลนของเออใช่ใช่เลนของมังกรเล็กนะครับเห็นปะผมจะมาเอาพวกเงินนะครับนี่เห็นปะพวกเงินพวกอะไรแบบแบบนี้แหละอุ้ยตายปะเนี่ยตายปะเนี่ยตายปะเนี่ยโอ้โหตายนิดเดียวนึกว่าหลบ skill ได้นะครับตอนแรกหลบไม่พ้นนะครับอ่าไม่เป็นไร แต่ว่าจะบอกนะว่าตัวนี้มันสามารถ boost การเงินขึ้นแบบเร็วมากๆนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องแบบบางทีต้องตั้งสติดีๆนะครับ กดบางทีถ้าหลงไปปั๊บมันอาจจะตายได้นะครับ creep เลนกลางเข้าด้วยผมว่าเอาผมเอา buff แดงก่อนแล้วกันแล้วค่อยไหลไปเลนกลางทีเดียวจะได้ไม่ไม่เสียเวลานะครับ ไปได้กี่ตัววะเนี่ย ไม่ได้สักตัวเลยอ่ะไม่เป็นไรเรางั้นเราเอามังเอามังกรแทนเนาะระหว่างที่เขาเสียเวลาไปไปเคลียร์ creep เลนกลาง น่าจะทันอยู่นะ ด้วยตัวของมันที่แบบเรียกว่าวิบวับวิบวับไม่แหละไปมาไปมาแบบผิวสุดๆนะครับตัวนี้ก็คือเราพยายามเดินเกมให้มันได้นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่เรามาแบบ solo rank คนเดียวได้สบายๆเลยนะเพื่อนแต่ถ้ามีเพื่อนคอยโซนให้ก็จะได้เปรียบไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ นี่แหละส่วนมากผมมาใช้ skill สองให้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ต้นต้นเกมนี่คือจำเป็นมากๆนะ skill สองนะ มันสามารถฟาร์ม creep สองตัวพร้อมกันได้ แต่ว่าถึงอาจอาจจะไม่ตายในทีเดียว แต่ว่าก็ลดระยะเวลาการฟาร์มได้ลงได้ประมาณ สองสามวินะครับ ก็ยังดีนะ ไม่เดี๋ยวนะ ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ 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 อุ้ย ตาย โอ้โห รอด คลิกซี่ตายแทนหรือเปล่า โอ้โห โอเคเลยเพื่อน ทีมมาเสริม ไปก็ชิวได้นะครับ บางที่เหมือนเราเป็นตัวแบบล่อซื้ออะไรประมาณนี้นะครับ มันแล้วแต่จังหวะด้วยไงว่าเพื่อนเติมทันไหมอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะโอเค ก็สมมติเวลาที่ผมเล่นเป็นธนูแล้วก็คือว่าผมจะออกเป็นรองเท้า เป็นรองเท้าเล็กค้างไว้ชิ้นหนึ่งเอาไว้แบบให้เราวิ่งวิ่งเร็วนิดหน่อย แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้วิ่งเร็วสุด แต่ว่าเราจะต้องใช้เป็นธนูฟาร์มนะครับ เพื่ออะไร เพื่อเอาไว้ฟาร์มนี่แหละ จะได้แบบไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับ อุ้ยได้ ได้หรือเปล่าวะเนี่ย โอเคเพื่อน ได้นะครับ ได้ ป้อมไม่ทัน โอเค ป้อมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ กลับนะครับ ทีนี้ก็ไปฟาร์มต่อนะ โอเค เดี๋ยวนะ mage mage นึกว่าจะไปกลาง อ่ะ ผมไปกลางก่อนแล้วกัน อย่างน้อยไปเก็บ wave creep ก่อนนะครับ โอเค รอบนี้ทันสามตัวนะ ก็ประมาณนี้แหละ มันจะทำให้ eland'orr แบบรวยมากๆนะครับ แล้วเราก็ค่อยกลับมาแดงก็ได้ ยอมเสียเวลานิดหน่อย แต่ว่ามันได้เงินนะครับ เห็นปะ มันจะได้เงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วเราก็จะรวยเร็วๆนะครับ เห็นปะ การเงินผมแพ้แบนอยู่นิดนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะ boost คืนตอนนี้นะ ตอนนี้คือเราเริ่มแบบ โอเค เริ่ม เริ่มมีไอเทมปั๊บ เริ่ม เริ่ม speed ได้แล้ว พวก อ่า skill อะไรแบบนี้มาครบแล้ว ทีนี้ก็เหลือคิวให้ไม่ได้แค่นั้นนะเพื่อน ถ้าเราคิวได้ปั๊บ เราก็จะได้เริ่มการ จะได้พวกการเงินกลับคืนมานะครับ บอกเลยว่า อ่า พวก mage ฝั่งเขาเนี่ยเรากินสบาย แต่ว่าเราอาจจะแพ้แวนนะ เราต้องระวังแวนนะครับ แวนมันเป็นตัวที่แบบ ถ้าเราโดนระ- ระยะประชิดนี่คือเจ็บหนักพอสมควรนะครับ อุ้ย เลนล่าง นี่ไง คิวก็อตเหรอ คิวก็อต อุ้ย อุ้ย ตาย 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 เห็นป่ะนี่ผมวิบวับวิบวับข้ามกำแพงอะไรประมาณนี้นะครับ คิวก็อตทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนะ คิวก็อตแพ้ทาง แพ้ทางเราอยู่แล้วนะครับ อ่า เห็นปะ พยายามเก็บ wave creep ให้หมดนะครับ พวก creep พวกอะไรแบบนี้ถ้ามันเข้ามาพยายามเก็บให้หมดให้ได้ทุกตัวนะครับ โอเค เช็ค ผมก็จะใช้นี่แหละ การเช็ค minimap นี่แหละ เช็คว่า อ่า buff อีกกี่นาทีเกิด อีก อีกกี่วิเกิดอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค อืม ได้หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าได้ โอเค ผมลากออกมาก่อนแล้วกัน นี่ เอาสักหน่อย ก็คือบาง บางทีการต่อเลือดศัตรูก็จำเป็นนะครับ ก็คือไล่ให้เขากลับบ้านนะครับ ถ้าเขาไม่อยู่นี่ผมได้เลือดเยอะพอสมควรนะเนี่ย อุ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ อืม ได้นิดหน่อย โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้คือแวนน่าจะเตรียมกลับบ้านนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะมีเวลาเอามังกรนะครับ อ่า โอเค เห็นปะอย่างน้อยก็ได้เป็นร้อยนะครับ มังกรมันจะให้ buff เวลาที่เราไปตีพวก creep พวกอะไรมันจะตีแรงขึ้นนะครับ มันทำให้เราฟาร์มเร็วไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ อ่า เห็นปะผมก็จะวิ่งวิ่งตามมาเก็บ wave creep ครบทั้งทั้งสามตัวนะครับ บางทีมันต้องให้เพื่อนร่วมทีมยืนเลนให้ให้ได้ด้วยนี่แหละสำสำคัญเหมือนกันนะครับ โอ้โห ตาย ไม่เป็นไร ขอให้อย่างเดียวก็คืออย่าให้ป้อมกลางแตกแค่นั้นแหละ บางบางทีถ้า mage mage แบบไปแช่เลนนานๆแบบนี้ป้อมกลางแตกนี่ซวยนะครับ เราก็พยายามเดินมาเก็บ wave ตรงกลางให้ให้ได้นะเพื่อน นี่เราก็ตอดเราคิวเราสามารถตอดตัวของคิวก็อตได้ฟรีๆนะครับ เอาสักหน่อยนะครับ นี่ไอ้พวกอ่า creep ตัวเล็กตัวอะไรข้างๆแบบนี้เราสามารถเก็บได้สบายนะครับนี่เก็บได้หมดเลย เก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อยๆนะครับ อย่างน้อยมันก็ทำให้เรามีเงินนะครับ อ่าโอเค เนี่ยถ้าไม่ได้ปั๊บเราก็เช็คสถานะโอเค buff ยังไม่เกิดง่ายนะเราก็เก็บ creep ขอบๆไปก่อนนะครับ ก็คือว่าบางทีเราเราต้องประเมินสถานการณ์นะว่าอ่าช่วงนี้ creep ยังไม่มาทำอะไรไม่ได้ปั๊บเราก็ไปฟาร์มก่อนนะครับ เพราะตัวนี้มันตัวนี้มันมีมี skill ที่แบบเดินอ่า blink ไปเร็วอยู่แล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ โอเคเห็นปะก็คือเขาแบบอยู่ตรงกลางกันเยอะๆปั๊บไม่น่าจะมีอะไรปั๊บเราก็มาฟาร์มมังกรต่อนะครับ แป๊บเดียวนะครับสามารถโซโล่มังกรได้ได้สบายนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ โอเคถือว่า roam roam ยืนในพื้นที่ที่แบบโอโอเคมากๆเลยมันทำให้เราเปิด map สามารถเขาเรียกว่าระวังตัวได้นะครับ อ่า buff buff สำคัญกว่าพวก creep ข้างนะก็เน้นเน้น buff ก่อนเก็บ buff ก่อนเพราะว่า buff มันจะมีเวลาในการเกิดราวๆหนึ่ง นาทีสามสิบวินาทีนะครับ นี่ตอดเลยตอดเลยตอดเลยตอดฟรีๆนะครับตอดฟรีๆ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  เฮ้ยปะ มันสามารถคิวคิวก็อตทำอะไรเราไม่ได้นะครับคือแบบแพ้ทางเอลันดอร์สุดๆนะครับคิวก็อต อย่าได้คิดแบบวิ่งกลับมาตีมันเด็ดขาดนะครับคือ skill มันวิบวับไง เหมือนจะไล่ทันปั๊บมันก็กดกลับไปกลับมาได้อะไรประมาณนี้นะครับคิวก็อตนี่แบบแพ้ทางสุดๆเพราะฉะนั้นแล้วถ้าถ้าเจอนี่คือไม่ควรบวกนะครับ ไม่ไม่ควรหยิบมาด้วยซ้ำแหละตัวที่ไม่สามารถแบบมีพวก ซี ซี ได้นะครับ แก้ทางของตัวของเอลันดอร์ต้องมี ซี ซี นะถ้าไม่มี ซี ซี นี่คือเรียบร้อยจบนะครับเอลันดอร์แบบคิวสบาย อ่าเรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคหมดครับเนี่ยเห็นปะถ้าแบบเราเอาเลนกลางมาได้ปั๊บเดี๋ยวเรา คลิปเข้าไปเนี่ย อุ้ยได้นะเนี่ยเพื่อนเนี่ยเพื่อนเรายืนแทงให้ หมดเพื่อนเรียบร้อย แต่ว่าตอนแรกจากคือผมตายเนาะผมก็ค่อยๆ boost การเงินกลับขึ้นมาแล้วก็ เรื่อยๆนะนี่คิวก็อตคิวก็อตเลยคิวก็อตเรียบร้อยนะเพื่อน เป็นตัวที่ตีป้อมเร็วมากๆนะครับเพื่อนๆเห็นว่า eland'orr คือมันแบบตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตีเร็วกว่า ตีเร็วกว่าตัวของทรอนนะ แต่ว่าทรอนถ้าแบบบวกกันจริงๆเราจะสู้ทรอนไม่ได้นะครับ เพราะว่าทรอนมันจะมีเรื่องของระยะแล้วก็ระยะที่ไกลกว่า แล้วก็กิ้งยิงมันติด mini stun เนี่ยติด stun นี่แหละคือมันแรงไง อ่ะโอเค ตอนนี้คือแพนด้าตี dark นะ บางทีเราก็ต้องสังเกตที่ minimap ด้วยนะครับ ว่าทีมเพื่อนร่วมทีมทำอะไร โอเค ถ้าได้ปั๊บเราก็มาเก็บนี่ เก็บ buff เก็บ creep อะไรไปเรื่อยๆให้ของตันนะครับ eland'orr คือควรแบบดันดันป้อมให้เร็วที่สุด บางทีคือเราดูแล้วว่าเห็นไหมคือผมด้วยแบบการเงินมันจะเด้งขาดเลยเห็นไหมขาดจากทีมเขาฝั่งแวน แวนที่เอามาฟาร์ม คือการเงินห่างจากผมตั้งสามพันเนี่ย ไปทีนี้ ไปลุยต่อได้นะครับ คือตอนนี้นำจัดๆแล้วแหละ เราก็อาศัยแบบดัน creep ไปหลายทางแบบ คือบางที creep เข้าปั๊บอาศัยช่วงนั้นแหละ เก็บกวาดให้หมดนะครับ นี่ตัวที่ผมต้องระวังก็คือตัวของไวโอเลตคือ late game แพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเราจะต้องอาศัยช่วงที่แบบ creep เข้า creep อะไรเก็บป้อมให้ได้เยอะที่สุดนะครับ นี่เห็นปะ ปึ๊บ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 แป๊บเดียวครับ ป้อมหายนะครับ แล้วก็ไหลมาเลนกลางครับทีนี้ ก็เอาสักหน่อยนะครับ creep ตัวนั้นตัวนี้เล็กๆน้อยๆนี่ได้เห็นปะได้แป๊บเดียวโอเค ระหว่างที่เขาไม่มาเนี่ยบอกเลยว่าป้อมเรียบร้อยนะครับ บีบับบีบับสักหน่อย ก็ถ้าแบบเอาแบบชัวร์ๆก็สามทางนะครับ คือแบบถ้าเราแบบอ่ะเอาแบบมั่นใจคือสาม สามทางมาเลยแบบการันตีได้ดาวนะครับ อ่าโอเคดาวเห็นปะก็คือว่ามันจะต้องแบบยืนยืนคุมสามทางนั่นแหละเวลาที่จะขึ้นนะ เรานะมีหน้าที่ไถป้อมนะครับ โอ้โหเมดไปเนื้อหนึ่งเมดไปแล้วหนึ่งตายผมตายตายตายอุ้ยเกือบเกือบ รอดเพื่อนเนี่ยมาบิบบับบิบบับไปแล้วครับ ไปแล้วจ้าจังหวะนี้ อุ้ยมาแล้วกลับกลับนั่นไงเพื่อนรอด <laughs> อย่างที่บอกแล้วครับ ตัวนี้คือมันจับยากนะครับ ถ้าแบบคนกะจังหวะดีๆนะครับ อ่าตอนนี้ผมได้เกาะเห็นปะแป๊บเดียวเลือดเต็มหลอดนะ ตีป้อมเพื่อนตีป้อมตีป้อมเพื่อนเข้าไปโซนให้ เห็นปะคือแบบมันเป็นตัวที่ตีป้อมเร็วสุดๆนะครับ ตอนนี้ได้สามทางแล้วโอกาสที่เราจะชนะมีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ อืมทีมน่าจะโอเคเห็นปะ ปึ๊บปั๊บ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 ไม่ได้ก็รอรออ่า dark อีกรอบนึงก็ได้เพื่อนอีกหนึ่งนาทีนะครับ อ่าจากนั้นเราก็ไปเก็บ buff แดงเขานะครับ ถ้าแบบแวนไม่มี buff แดงนี่บอกเลยว่า ทำอะไรเราไม่ได้นะครับ อ่านี่เห็นไหมนี่เขาเริ่มเขาเริ่มมาแล้วคือบางทีผมมองนี่ที่ minimap ผมก็เห็นไง คือบางทีเห็นแวบๆแวบๆก็รู้แล้วว่าเขาจะทำอะไรนะครับ เราก็วิ่งหนีแค่นั้นแหละ แต่ว่าการเงินแบบขาดมากๆนะ คือแบบออกออกไอเทมเซตแบบนี้นี่คือมันจะตีเร็วนะเพื่อนนะ อ่า ธนูฟาร์ม ทารอนนะครับ คือแบบ สุดยอดของความเร็ว แล้วก็มันตีพวกแท้งเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ ในไอเทมของทารอนนั่นเอง อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเตรียมโซนพื้นที่ของ dark นะ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะดัน creep ให้สูงนะครับ ดัน creep ขึ้นสูงสูง อ่ะ ตอนนี้ผมมีเวลานะครับ แปด นี่เพื่อน เพื่อนยังไม่มา เสี่ยง ผมยังไม่เอาแล้วกัน เดี๋ยวไม่งั้นเพื่อนจะเสีย เลือดฟรี ไปแล้ว เพื่อนไปแล้ว เพื่อนไปแล้ว ทันไหม ไม่ทันนะครับ อุ้ย ระวังแวน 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 นี่จังหวะนี้จริงๆเอา เอาได้นะเนี่ย บอกเลยว่า eland'orr วิ่งเข้าป่าแป๊บเดียวเลือดเต็มหลอดนะครับ ใช่ปะตอนนี้คือเราจะมีโอกาสที่จะไปเอา dark สูง เพราะว่าเขาจะต้องกัน creep สามทาง เพราะว่าเราจะทำ เราจะทำ ใช่ปะเราทำ wave ขึ้น ทำ creep ขึ้นทั้ง ทั้งสาม wave นะครับ อ่ะ อีกเจ็ดวิผมรอเจ็ดวิแล้วผม โอ๊ย ผมไป buff แดงเลย เลย เอ้ย ผมไป dark เลยแล้วกัน เพราะตอนนี้เพื่อนขึ้นไปแล้ว บางทีรอแล้วมันไม่ทันการนะครับ ไม่ได้ เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ เขาก็รู้แหละว่าเราจะเอา dark เพื่อจบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เขาก็จะโซน อ่ะ เดี๋ยวรอสิบห้านาทีนะครับ dark God Slayer ขั้นสามนะครับ ให้ทีมเปิด ให้ทีมเปิดนะเพื่อน ให้ทีมเปิด ให้ทีมเปิด อ่ะ ก็วนๆอยู่ที่แถวนี้แหละครับ วนๆแถวๆนี้แหละ อ่ะ อีกยี่สิบสองวินาทีนะครับ บางทีก็ใจเย็นๆนะ เอาแบบเอาชัวร์ก็ได้นะ เดี๋ยวผมไปเอา buff แดงก่อนแล้วกัน เห็นปะ ทีมเราก็จะแบบทำ wave ขึ้นทั้งสามทางแบบนี้ คืออันนี้คือวิธีการเล่นที่ถูกต้องนะครับ ทำ wave ขึ้นโซนพื้นที่ขึ้นสูงๆนะครับ เพื่อจะไปเอา Dark Slayer นะ จริงๆสองคนก็ได้นะกับตัวของอ่า ทอนนะครับ สองคนสบายเลย นี่มาเอา Dark ได้เลยตอนนี้นี่ โอเคปะอ่า ตัวของโตโร่จะคอยโซนพื้นที่ให้เรานะ เราก็จะมีเวลาในการเอา Dark Slayer นะครับ เอา God เอา God Slayer ร่างสุดท้ายนะครับ ร่างล่าสุด ร่างที่แข็งแกร่งที่สุด บอกเลยว่าถ้าไปปล่อยหน้าบ้านเนี่ย คือมันเข้าบ้านได้ให้เรารีบหาจังหวะนั้นตี ตายให้เร็วที่สุดนะครับ โอกาสที่ชนะตอนนี้คือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ สามทางปั๊บมีตัวของ God ด้วยนะครับ คือแบบมัน God มันตีบ้านแรงมาก แล้วมันก็แบบถึกด้วยนะครับ เลือด เลือดมหาศาลนะครับ มา จังหวะนี้ขึ้นไปเลย สิบ สิบเรียบร้อยเพื่อน ดูดไปเถอะ โอ้โหก๊อตมาช้าว่ะ จริงๆผมเข้าไปจบได้นะเนี่ย เดี๋ยวผมรอจังหวะดีๆก่อน ระวังระวังไวโอเลตแค่นั้นนะเพื่อน คือมันกิ้งยิงแบบจุกมากๆนะครับ จบเลย อ่าโอเคเพื่อนก็จบแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปการแนะนำการเล่นเบื้องต้นของตัวของอ่า eland'orr ตำแหน่ง jungle นะครับ ลองหยิบไปเล่นกันดูได้นะ เป็นตัวที่เรียกได้ว่าดาวฟรีแหละ ถ้าเราแล้วถ้าเราแบบเล่นแบบชำนาญชำนาญนะ คือแบบมันสามารถ อ่าไขศัตรูได้ฟรีครับ วิบวับวิบวับพวกตัวแบบถ้าแบบไม่มีตัว ซีซี ไม่มีตัวจับอะไรแบบนี้เราเนี่ยคือจับทางมันยากนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะว่าจะเป็นคอมโบฮีโร่ตัวไหนนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ เห็นปะการเงินแบบโดดจากทีมฝั่งเขาตั้งหลายพันนะ อาจจะไม่ค่อยได้เข้า fight แต่ว่าผมเน้นตีป้อมเนาะ อ่ะประมาณนี้แหละเพื่อนๆ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ